แสดงว่าเหนื่อยแล้วยังต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีก
เออ
<laughs> เหนื่อยแต่เรื่องเนี้ยเหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับคือมันได้ทำอะไรที่แบบ ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆเนี้ยแต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลยทั้ง เรื่องการแสดงทั้งเรื่องอ่ะร้องอาจจะแบบอ่ะร้องก็มีส่วนด้วยได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลยครับคือถ้าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆแล้วมีหลายเพลงด้วย แล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย อืม
หนูเรียนรู้อะไรจากที่นี่กองนี้บ้าง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้น เพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดแบบอย่างนี้กับหนูจริงเหรอ
ใช่อุ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่านี่อย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีหวั่นๆไหมคะจะได้มาเจอกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย energy แรงๆของเรา
จริงๆ หวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาอะน่ารักอยู่แล้วคือจากที่เคยเจอครับเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตามแต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริงๆก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริงๆคือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครับตอนแรกก็กังวลแค่นี้
อื
ใช่ผม
ม
ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับ คือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่ มันอาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผมครับ
แต่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
เอาเกินไปแล้วหรอก
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> 24แล้วครับ
คืออะไร
24 โตแล
เริ่มโตแล
โอ้โตแล้
้
้
ว
ว
ว
คือโตแล้วหนูสู้แม่หนูเลยเหรอ
ใช่ ก็ไม่คือไม่อยากสู้คนอื่นน่ะสู้คนอื่นอาจจะดูไม่
<laughs> อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่ละ
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
แต่สู้แม่แม่ไม่ว่าหรอกครับ
อ๋อแปล
อืม
อย่าง
ว่าจริงๆคือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยนุนิวรู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นภาพที่สุดจากการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา
เอ่อ
ไม่มีใครแกล้งนุนิวได้แล้วเหรอ
ก็ไม่น่าจะมีนะครับอืม
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมมาเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบโดนพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองคือเขาหลอกอยู่ประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นครับแต่ก็เชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
แต่หนูก็เชื่อหมดเลย
ถ้าเขาไม่เฉลยอะก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูอ้าวจริงเหรออย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
พี่เชื่อไปแล้ว ทำไมเมาใครเป็นคนแกล้งเรื่องนี้กับหนู
<laughs> ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์ มาเล่าต่อใช
อ๋อเหรอ่
เล่าให้ฟังเราให้แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่า
เออ
เนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
ปิงปองเขามีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เออ
อืม
อันนี้เขาหลอกหรือเขาพูดจริง
เขาพูดเขาบอกแบบ เขาพูดจริง <chuckles> เขาพูดจริงครับ
อันนี้คือเราก็เชื่อเลยเขาพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือ พี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้ตาซีนี่ก็
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างงี้ แล้วก็อืม ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอยากรู้ว่าในเรื่องนี้นุนิวได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำบ้างไหม
อะไรใหม่ๆเหรอครับคือจะเป็น คือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องเนี้ยมันดึงให้ส่วนนั้นนะมันออกมา
อืม
คืออย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันเนี้ยก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำมาอย่าง วิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัด
เออ
วีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องเนี้ยเห็นครับ
มีติดเอามาใช้ข้างนอก <laughs> แม่อยากรู้ มีติดเอามาใช้ข้างนอกไหมคะลูก
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรีดอาจจะมีบ้าง
เออเออ
มันเหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆหนูจะวิ่งกรีดอะลูก
กรีด ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรีดออกมาก็กรีดเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ชอบกรีด
คือแบบนั้นปกติเนาะ ปกติปกติเนาะ
บอกว่าไม่ หรอปกติเหรอ อยู่ๆก็คือแบบวิ่งกรีด
ก็กรีดออกมาเลยครับ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่จะอยู่กับใคร
เหมือน เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่เรื่องนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม มั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ
เออ
เริ่ม
ใคร
เออเออเออ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดเหรอ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในกองเนี่ย พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ซี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <chuckles>
ตบมือแล้วตบมือแล้วมีเรื่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอ่ะมันมีซีนเต้น
เออ เออ เออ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  เออ
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงแรกๆเงี้ยแบบอุ๊ยเขินอ่ะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยงเนี่ยดูอยู่หน้าเซตพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่ออฟพี่ออฟทำไงดีอะนิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย <laughs> จริง
มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบ
เออ
ไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยละกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
พี่ออฟก็เอาเต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
เออแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
คือ spoil สุด
spoil ครับ
พี่ถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
ๆแรงมาก
มา
แรงมากไหม
มา
ไม่ทันแล้วออกไปให้สุด
อ๋อไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน แล้วก็เป็น
แต่ว่าในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบหนึ่งเลย
แบบใหม่แบบสับ
อืม เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางแวบออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอ ใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือตอนที่เต้นน่ะก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล
อ่
อ๋
บอกว่า
า
นุนิวไปได้อีก
อ
ไปได้อีกขอแซบกว่านี้อ๋อ
หนูเอาเบอร์พี่เติ้ลให้พี่ออฟหรือยัง เผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการแบบอยากโทรคุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละครับ